JK นำเสนอรถเก๋งมือสองกันเช่นเคยนะคะ กดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะเป็นรถมือเดียวออกศูนย์ค่ะ รถสภาพสวยสมบูรณ์นะคะ เอกสารมีครบ เป็นรถบ้านแท้นะคะ ราคา 169,000 บาทค่ะ สามารถเจรจาต่อรองหน้ารถกันได้ นัดไปดูตัวจริงกันก่อนได้นะคะ รถอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ Honda City ปี 09 นะคะ 1.5V เกียร์ออโต้ค่ะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ พร้อมใช้งานได้เลย เลขไมล์ 130,000 โลค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสภาพสวย กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ดี แอร์เย็น เพลงมีฟังเชื่อมต่อบลูทูธได้ AUX วิทยุใช้งานได้ครบปกติ กระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัว มีไฟตัดหมอกค่ะ ระบบเบรก ABS นะคะ ไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยน้ำท่วม เอกสารมีครบ รถสวยทรงดีน่าใช้นะคะ สนใจดูรถด้วยตนเองที่อุดรธานี เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะคะ โทรคุยโทรนัดล่วงหน้าด้วยค่ะ เพื่อความสะดวก อัปเดตสถานะของรถก่อนออกเดินทางนะคะ สวัสดีค่ะ